สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม flanny Love Simulator สอง กันนะคะ เย่เวอร์ชันนี้นะคะคือ เราก็เพิ่งหาลิงก์ได้ไม่นานนี้แหละ ว้าว เธอคือใครไม่รู้นะ อ่า เราเลือกอาวุธ อันนี้กดวิ่ง โอเค อ่า ตรงพวกนี้ก็ฆ่าได้สบายสบาย อ้าว เฮ้ย ตายได้ไง อ่า เดี๋ยวตาม เฮ้ย เดี๋ยวตามตรงนั้นไปดีกว่า เอาเฮ้ย ลงแล้วอ่ะ โอ้นั่นนั่นนั่น พวกพวกเธอทำอะไรอ่ะ พวกเธอเป็นพวกมีผม เออ เอาคนมีผมคนนี้ออกไป ผมซ้ำนะยะ เธอเธอ พวกเธอทำอะไร วันนี้เราแค่ถือของมาเล่นกีฬาด้วยอ่ะ แหมเดินกันช้าจังเลยนะ ทำอะไรเหรอ โอ้โห ยังสร้างไม่เสร็จด้วย แหมเราขี้เกียจรอแล้วนะเธอ ตายไปเถอะ เธอคนนี้ด้วย จะเดินไปถึงเมื่อไหร่ ถ้าจะคุยกันก็คุยตรงนี้ก็ได้ ลงจากตรงนี้ก่อน อ้าว เฮ้ย ลงไปเลยนี่หว่า อ๋อ นั่นไงคนหัวฟ้า เอ่อ ลงตรงนี้ไปเลยเหรอ อ่ะ เรามาเริ่มตรงนี้ใหม่นะ คือ อืม เดี๋ยวกำจัดไอ้พวกหัวร้อนนี่ก่อน เอาเอ้ย บักบัก เอาบักไกลแล้ว เออ โอ้ย เดินเร็วจริงๆ ฆ่าไอ้นี่ด้วย อือหือ เดี๋ยวไม่ปล่อยไว้แน่ เอาเฮ้ย หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เอ้ย กดผิด ฆ่าไอ้นี่เฉย ผมมุมกันตรงนี้ด้วยฮะ เอาบักอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน เออ ทำอะไรจ้าเธอ นั่งกินข้าวเหรอ ไม่มีโต๊ะเนี่ยนะ เออ โอ้โห ศพกระเด็น อ่า เดี๋ยวนะ ถ้าเดินนี่คือแบบ เหมือนผี กด C เพื่อหมอบ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูโรงเรียนดีกว่า อ่า นี่มีมีดด้วยนะ เราสามารถกดเปลี่ยนเป็นมีดได้ใช่ไหม เออ เราก็สามารถกดเปลี่ยนเป็นมีดได้นะ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ว่างเปล่าใช่ไหม กด E ว่างเปล่า เราชอบการเปิดประตูนะ มันดูแบบว่าคลาสสิก สีเทาๆก็ไว้หล่นไปตอนสุดท้ายก็แล้วกัน อ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เธอด้วยยายแฝด อ๋อ โอเค ฆ่าหมดเรียบแล้ว พวกนี้ก็ใช้มีดนะ โอเค ล่าศพอะไรไม่ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราเล่นเวอร์ชันอัปเดตคือ เราจะเล่นเวอร์ชันอัปเดตตอนคลิปหน้านะ คลิปหน้าเราลงไว้แน่ แต่เดี๋ยวเราค่อยลงแน่ เพราะว่าจริงๆบางทีเราก็ทำคลิปไปแล้วแหละ แต่เราจะไว้ลงประมาณ อาทิตย์หน้าหรือไม่ก็วันหน้านะ ไหนเดี๋ยวเราไปเดินดูโรงเรียนด้วยซิว่าเป็นไง เว้ย เมื่อกี้ตกใจคิดว่าจะตกแล้วละเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปตรงหน้าน้ำพุกันนะ ไปน่าจะหน้าตรงโรงเรียนแหละ อ่า ตรงนี้ไง เดี๋ยวดู ไม่มี ห้องมันไม่มีอะไร โอเค เอ่อ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เหมือนเขาวงกตเลยนะตรงเนี้ย เออ นั่นจะ น่าจะทางเนี้ย อ่า นี่ไงน้ำพุ เดี๋ยวทำแบบว่า ภาพปกวิดีโอ ภาพปกคลิปอะ โอเค ภาพปกคลิปจะต้องเป็นน้ำพุของเราเสมอ อ่า เดี๋ยวนะ แล้วทางนี้ล่ะมีอะไร ทางนี้ไม่มีอะไรโล่งๆอ่ะ เฮ้ยตกได้ไงวะ เออนั้นก็บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย